สวัสดีครับปุ๊ก
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่สายเลือดวาย
My Blood Taste
My Blood Taste
วันนี้เราสายเลือดวายทั้ง 4 ท่านนะครับ เราก็ แอบมาเว็บแวะนะครับ
อ่ะ
กับตัว
แบบ
จะเวฟจะ
Official
แบบแบบแบบ
เวฟ
Trailer
จะเป็น Official Trailer ตัวที่3แล้วไหม2
แบบแบ บแบบแบบ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อีก
ตัว
มันเท่าไหร่
อันหนึ่ง
จริงจัง
ก่อนหน้านี้เป็น Pilot
ใช
Pilot
เป็น Official Pilot อันนี้เป็น Official Trailer
่ ใช่ ใช่
ของบรรยากาศรัก The Series
The Series Love
เออซึ่ง
Love in the
in the Air
ใช่
Air
ซึ่งจริงๆในช่องไม่มีใครรู้หรอกว่ามีอันนี้มาใหม่ แต่ว่าเฟยกับพี่นนท์ดันไปเห็นในบรรยากาศงาน
อ่
ใช
ว่าเขา
า
่
เปิดซึบอ้าวมีด้วยหรือ
เขา
ใช
อุ้ย
มีงานแถลง่ข่าวไปเมื่อวันที่ 9
ที่ 9
9ใช่ Love in the Air Put
อืม
แล้ว เขาก็
your hands up in the air
ใช่ yeah yeah post put your hands up yeah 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 เขาเลิกดูกูแล้ว yeah
yeah yeah ถูกต้อง
<laughs> อ่ะนั่นแหละก็
บรรยากาศในงานเป็นอย่างไรจ๊ะ
คือครืน
คือคลืนกระหึ่มทิพย์
คึกครื้นอืม
น่ารัก
ฟ้ามืดมิด
น้องๆน่ารัก
มาก
อุ๊ย
น้องพีทอะ
ฉันก็ชอบน้องพีท
น่ารักมากเลยอะ
อะไรอะน้องพีคือใครอะเอ้ยพวกไม่
อะไรอะแล้วคนที่ไม่ได้ไปก็คือนั่ง
เออ
ได้ไป
น้องพีทน่ารักมาก
มาก
อ่า
ใช่รับบทเป็นสกายน่ารักจริง
สกาย
จริงเหรอ
น่ารักแบบ
น่า
น่า
ตะโกนแล้ว
รัก
รัก
แบบตะโกนอีกแล้วเหรอ
ตะโกนเหรอ
ตะโกน
ก็คืออีเนี่ยคือไม่ได้ไปเนาะก็คือไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไปเอองงแล้วได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่าล่ะ
อ่ะอยากดูเลยเหรอ
กระเป๋าตังค์คนนั่งข้างๆแล้วใครนั่งข้างๆอีเฟรม
ใช่ เราได้ กูกับ
ไม่ผิดหวังกับพี่
อี
ถือว่
จริง
เฟรมไม่รู้ตัว
า วันนั้น
หน้าวันนั้นอีเฟรมหายทั้งวันเลย
เพราะว่าอีเฟรมก็เอากระเป๋าตังค์กูไป
เนี่ยมิจฉาชีพนั่งใกล้กันอย่างนี้แหละ
นี่แต่ที่ร่างกาย
มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะเป็นการ trade ของ
ใช่ ผัดกันใช้สมบัติผัดกันชม
แล้วเมื่อไหร่มันจะ
ใช่
สิ่งที่ได้
รวยวะขโมยกันเองอ่ะ
มาก็จะเป็นตัวนั้น
นี่เขาแจกสิ่งนี้ในงานน่ารักมากเลย
อ่ะตัวนี้
เฮ้ยน่ารัก
ใครที่ได้เข้าไปใน
ยื่นหน่อย
นะ
ร่วมงานก็จะได้อันนี้หมดเลย
ยื่นหน่อยใช่ อ่า
เป็นกล่องแบบว่า souvenir set เนาะ
ซิมโฟเนียใช่
ของเขาจะมีไมวายเนาะ
ซึ่งข้างในอ่ะก็จะแบบ ฟึบ ฟึบซึ่งกิมมิกมันน่ารักมากมันเป็นแบบเทียนหอม
ว้า
อืม
ซึ่งมันเข้ากับเรื่องมากเพราะว่ามัน
ว
เออ
เป็นแบบกลิ่น
บรรยาก
กลิ่น
ของบรรยากาศต่างๆไม่ว่า
าศเออ
และตามชื่อพระรอง
จะเป็นกลิ่น
อ๋อใช่ที่เราเคยดูก็คือแบบ
พระหลัก
ชื่อจะเป็นชื่อใช
เป็นฝนเป็นโน่นเป็นนี่เป็น่นั่นแล้วก็ชื่อของตัวละครหลักๆ
อันนี้จะมี
อืม
ชื่อพายุชื่อสกาย
พายุจะเป็นกลิ่น raining
หรอ
อืม
ไหนไหนไหนคือเรนนิ่ง
เรนเอ้า พายุเป็นกลิ่น raining แต่เรนเป็นกลิ่น
อืม
peach
พีชเบอร์พีชเบอร์รี่
berry
ก็คู่กันหรือเปล่าแบบว่า
เอ
พระพายเป็นกลิ่น
อ
red oak
ไหนดมหน่อย
สกายเป็นกลิ่น baby powder อุ้ยสกายเหมาะกับ baby powder จร
จริงดูละมุนละม่อมอ่ะ
ิ ง ละมุนละม่อม ไม่ได้กลิ่น
อุ้ยไม่ได้กิน
ได้กลิ่นได้กลิ่นนะนิดนึง
กลิ่นแยกกันปะเหมือนกันปะลองดม
อันนี้ได้กิน
เหมือนกันปะ
แต่กิมมิกมันน่ารักเรา
ไม่เหมือน
ได้กลิ่นอยู่นะเนี่ยฝั่ง
รู้สึกว่าตัวกิมมิก
ได้กินอยู่
ก้นอ่ะ
มันแบบ
ใช่
ไม่ให้ก้นเธอสิ
น่ารักอ่ะ
กิมมิกมันดูตั้งใจทำให้ลิงก์กับเรื่อง
ใช่เออกลิ่นสกายอ่ะ
เออ อุ้ยกลิ่นสกายเหรอ
เฮ้ยมึงจะดูดเยอะไอ้จมูกอีเฟรมเชี่ย
อะไรเนี่ยทุกคน แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง
เออ
ต้องขอบคุณ
มีไวๆ
ขอบคุณ
ทางมีไว
ด้วย
ที่มีไว
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้จุด
ใช่
ตัวเองก็
ก็ยอม
ก็ยอมทันใด
ยอมทันใด
ทันใด
ไอ้ลุก อุ้ย
อุ้ยเมื่อยไหมอ่ะเหนื่อยแทนได้ยิน
ได้ยินเสียงเข่าปะ เข่าลั่น
เออ
มึงว่าตอนนั้นว่าแผ่นดินไหวปะ
ใช่
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่า Official Trailer มันเป็นยังไง
เออ
แต่สำหรับ
ถูกต้อง
อ่า
เราอ่ะเราแบบก็ถือว่า
ก็แอบไปแอบเห็นมาแล้วด้วยใช่
อึ้งทึ่ง
เด
เห็น
ปะ
แอบเห็นมาแล้ว
แอบเห็นมาแล้ว
อ่าอ่า
หรอไปดูซิสกงสกายอะไรยังไง
อ่านนะจอยัง
แต่วันนั้นก็ยังไม่ได้เก็บ detail อะเนาะ
อืม
นี่อ่านจอยัง
อุ้ยข้อความถ่ายทำด้วยโดรน อุ้ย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  อุ้ยเป็นน้องน้องนางเอกสองคน
เฮ้ย
อ่าอุ้ย
บอสก็เท่มากเลยนะ
บอสเท่มาก
อุ้ยเหลทท่อมากเลยอ่ะ
อืม
เองผมเอง
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าอยากออกไปจากที่นี่เนี่ยต้องแลกกับอะไร
เฮ้ย
ไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วย
อยากได้อะไรอ่ะ ก็เอาไปเลย
อุ้ย
ครั้งก่อนที่เราโดนกาดไล่แต่มีเพื่อนมาด้วยไอ้กายเหรอครับ พี่ขอเบอร์เพื่อนเราหน่อยดิ
อ๋อเนี่ย
สกายกับเรนเป็นเพื่อนกัน
อันนี้น้องเรน น้องเรนกับพี่อะไรพายุเหรอ
พี่พายุ
พี่พายุ
เฮ้ยพี่คือพี่พายุคนนั้น แล้วน้องอ่ะคือใคร
หืม
อุ้ย
สกายจ๋า เมื่อกี้มีคนเอาของมาฝากไว้ให้ นี่เลย เมื่อกี้นะ
อันนี้
มีหนุ่มหล่อขับรถหรูเนี่ยเอาดอกทานตะวันมาฝากไว้ให้น้องสกายจ้ะ
อุ้ย
น้องชื่อเรนใช่ไหมใช่ครับผมชื่อเรนถ้าคิดจะอ่อยพี่อ่ะ ทีหลังทำให้เนียนกว่านี้นะ
โอ้
พี่เป็นพี่ชายคนโตในจำนวนพี่น้อง3คนมีน้องชาย1คนน้องสาว1คนพี่เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ
ผมไม่ได้อยากรู้
แต่พี่อยากบอก
ผมไม่ได้อยากฟัง
พี่อยากบอกคนที่พี่ชอบรู้จักเราพี่ก็รู้จักคน
อุ้ย
อุ้ย
ที่พี่ชอบเหมือนกันมีแฟนหรือยังครับ
อุ้ย
แล้วเกิดใหม่แล้วค่อยมาถามผมนะ
อุ้ย
มึงงอแงอะไรอีกอะมึงจะช่วยกูใช่ปะ คืองี้ กูต้องจีบคนคนหนึ่งให้ติดภายใน30 วันวะ
อุ้ยแต่เดือนหนึ่งก็มีเวลาอยู่นะ
มีนาทีทีเดียวเหรอ
เฮ้ยมึง มันเขียนเหี้ยอะไรบนกระดาษวะ
เอาก็น้
มิซิออน มาอ่านว่ามิซิออน มิซิออน เออ อ๋อเหรอ
อี mission เนี่ยมันอ่านได้หลายคำเนาะ
เปิ้ลไปกินบิงซูป่ะร้านที่เปิ้ลชอบอ่ะ
เลน เรากินมาแล้ว
ก็พี่โทรบอกเรนแล้วไงว่าพี่จะมาเก็บค่าซ่อม เรนก็จ่ายมาบางส่วนแล้วที่พี่จับ
ำอุ้ย
ไปปิดปากพี่ทำไมอ่ะ
อืม
พี่มานี่เลย
เฮ้ย เลนสนิทกับพี่พายุเหรอ เลน
เปิ้ลเรารีบไปอ่ะเจอกันนะ ตกลงมึงลืมไปแล้วเปล่าวะว่าชอบใคร กูจะพิสูจน์ให้
อุ้ย
อุ้ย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 
พี่พายุเห็น ว่ากูก็ทำได้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตั้งใจจะมาจีบนะสกาย คนบางคนจะได้มั่นใจไงว่าพี่บอกใครต่อใครว่ามีเจ้าของแล้ว
อุ้ย
พี่อ่ะเป็นเจ้าของได้แค่ตัวพี่เท่านั้นแหละ มึงไม่ชอบพี่พายบ้างเหรอวะ พี่พายเขาใจดีนะเว้ย ไม่ หรือว่ามึงยังลืมแฟนเก่าไม่ได้
อุ้ย
ถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่นะ อย่าพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นอีก
อุ้ยอีไหน
เข้าใจไหม
เฟรม
อีเฟรมไม่น่าจะเป็นแฟนเก่า
อ๋อ
แพ้พวกมึงได้ไงวะ ชักอยากเห็นหน้ามึงตอนกูโดนกูซ้อมแล้ววะ
อ้า
พี่จะไปเป็นของใคร อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป
โอ้ตีเหรอ
ตกน้ำเลยนะ ฉันรักพี่จนถึงได้ใช่ไหม อย่าป่วย เกลียดดูแล
นั่นเราก็
สำหรับพี่แล้วอ่ะสกายมีค่ามากนะครับ
อุ๊ยสกายน่ารักจริง
น่ารักมาก
ชมไม่ได้เลยเหรอ
ให้คิดใหม่
ห่วงห่วง
อุ้ย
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 สุด
เอาอีกแล้วไอแลนด์แล้ว
ใช่นะ
ที่เขาบอกว่ามันมาจากนิยายสองเรื่อง
ใช่
ก็คืออะไรนะ
พระพายโดนใจ
พระพายโถมใจกับ
พระพายไหมฟ้า
พายรักถมพายุรักถมใจ
กับพระพายใจ กับพระพายไหมฟ้า
สองเรื่อง
ไม่ค่อยแตกฉานอะเนาะ
ใช่นี่เลยตามนี้เกิดว่ะ
เริ่มตอนแรก
พฤหัสบดีที่18สิงหา
5 ทุ่มทางจะมี25
และย้อนหลัง
ทางมี My Y
ตอน
Official ใน YouTube ตอนเที่ยงคืน
ถูกต้อง
เป็นไงล่ะ
ก็มีไมวายก็มีหลายเรื่องแล้วนะ
จริง
เออแล้วด้วยความผลงานของมีไมวายก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าดู
เป็นที่น่า
เป็นที่น่าติดตาม
ใช่เป็นที่แบบก็เห็นอยู่แล้วว่ามันแซ่บ
พี่
ที่ผ่านมาเออ
พี่ไม่มี
ใช่ก็แซ่บทุกเรื่องเนาะที่ผ่านมา
แซ่บทุกเรื่อง
เรื่องนี้ก็คงจะแบบไม่แพ้เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอน
จริง
ในงานเขาชม พิธีกรชมเรื่องโทนสีผ้า
หรอ
ซึ่งมันต่างจาก pilot จริงๆ
ต่างจริงๆ
ภาพสวยขึ้นเยอะ
เออคือมันความรู้สึกอะไรก็ต่างไปจาก
ใช่
pilot เลย
มันดู cinematic มากขึ้น
พี่เมย์ลงไปแบบดูเองหลายส่วนเลย
ใช่
อืม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรารู้สึกว่าน้องอาจจะได้ไปเวิร์กช็อปมาเมื่อคือเราอะความรู้สึกเรานะคือ
ใช่ใช่
ใช่ปะคือมันมีความแบบต้องยอมรับว่าตัวเก่าอะมัน
อืมอืม
ยังเล่นแบบยังไม่เหมือนไม่เบรกไม่มีไอ
เออ
ยังไม่ได้ไอเบรกกันนะ
เออใช่ยังไม่ความรู้สึกมันยังมีความนิดนึงแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเขาแบบเหมือน
แล้วเขาลงเป็นตัวละคร
ใช
เออใช่เขาเข้าถึงกันแล้วเข้าถึงกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราชอบ
จริง่ๆเออ
เลือกตัวที่ชอบเลยได้ปะ
อ่าได
เลือกได้
เลือกได้เลยเหรอ
้
เลือกเลยเพราะเลือกแล้วเหมือนกัน
ใช่เลือกแล้วเหมือนกัน
หรอ
ล็อกมงไปแล้วเหรอ
ล็อกมง
ใช่
เออ
แต่จริงๆฉันมีสองมงนะ
ฉันชอบ
มีพี่พายุมีนางเรน
เร
น้อง
คู่
นพา
เร
กัน
พาย
นพระพายแล้ว
พระพายคู่กับสก
แล้วก็ส
ก็สกา
าย
กาย
ย
อ๋อชอบพี่พายุอ่ะ
อ่
คือพายุตัวจริง
อ๋อพี่พายุ
า
หล่อมากคือพอตัดผมสั้นแล้วแบบเป็นแบบ
ตัวจริงก็เด็ด ไม่เออมี
หล่อเลย
ในงานมีแบบเปิดเหมือนแฟชั่นเซ็ตให้ดูเบาๆแล้วแบบ
โอ้ เรารู้สึกว่าแบบ ผมเขาหล่อ
โอ
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเขาเปลี่ยนผมไปอีกลุคอื่นอ่ะ
้
อืม
อืม
ก็จะหล่อไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่ไว้ผมยาวถึงกลางหลัง
ใช่
อันนั้นเลือกสวยค่ะ
แล้วก็ถักเปีย
แต่
เป็นแมน
เออ
ถ้า
ซู
ยาวเกินหลังก็เป็นราพันเซลแล้วนะคะ
เออ
มันจูถ้าได้จากเปลี่ยนไม่ได้ต้องโกนข้างหน้าออกด้วย
ต้องโกนข้างหน้าด้วย
เออ
ใช่
เออก็เลยรู้สึกแบบเอออยากเป็นน้องเรนอยาก
ขี่ม้า
เอ้ย
เป็นสายฝนที่จะได้ตัวพี่พายุ
ไม่ใส่โฟน อย่า
จริง
ฟ้าฟาด
โดนพายุโถม
เธอเป็นสาย
เลย
พายุโถม
ฝน เมื่อเธอ
ร้อน
ร้อนใจ
เฮ้ย
ที่ไหนได้ที่ไหนได้เป็นแค่ขี้เลนค่ะ
อบอุ่นเหมือนไฟเฮ้ย
ต่อละต่อ
อ่าและ
เออ
พอดูแล้วเป็นยังไง
ฉันชอบ character แล้วกันชอบ character สกายมันดูแบบว่ามันดูแบบเข้าใจคำว่า
อ่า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 
เข้าถึงได้ยาก
ให้ลองให้ลอง
เฮ้ย
อุ้ยเขาจองแล้วนะ
อันนี้คือกลิ่นสกายเหรอ
เปล่ากินน้ำมูกพี่
อืม
ไม่แต่ล่าสุดเออน้ำมูกพี่นนท์เยอะ
นนท์
ใช่
มากตอนเนี้ย
มันจะเยิ้มๆหน่อย
เออเหมือนขี้มูกเชรกอะ
เห็นภาพ
โอเค รู้เรื่องอ่ะใครอยากได้ดมไข่ก็ดม
เห็นภาพ
<laughs> อ่ะช่องกูกลายเป็นช่องโรคจิตแล้วค่ะ
ล่าสุด
ใช
ดมเทียนห่อมออกสื่อ
ใช่ดมเทียนหอมซึ่งยังไม่ได้แกะแรปซึ่งสิ่งที่ดมก็คือกลิ่นพลาสติกล้วน
ใช่ กลิ่นพลาสติกล้วนจะบอกว่าอะไรหอม
โอ้โห ไม่ใช่การแสดงนะคะอันนี้เพี้ยนค่ะ
เทียนจริงเทียนจริง
เพี้ยนจริง
นั่นแหละคุณผู้ชม
และตอนที่ฉันไปอยู่ในงานอ่ะฉันปิ๊งอีกคนหนึ่งด้วย
ใคร
เธอจะเห็นอดีตของน้องเขาใน teaser เมื่อกี้
แวบๆเห็นมา
อ๋อที่มีแฟนเก่า
เห็นปะ
แวบ
อะนะ
อืม
ที่ดูดูเถื่อนเถื่อนนะ
อื้อหือมึงเอ้ย
ๆถ้าดูไม่ในอีเฟรมแล้วมั้งกูว่าดูเถื่อนๆอ่ะ
เอาเหรอ จริงเหรอ
เออ
ดุไม่รู้นะแต่เถื่อน
ว่าจากอะไร
เออ
อ่ะยังไงนะใครตีเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่
่
อ้าว
เป็นแบบ
เขาชื่อดัง
เผ่าแวบๆหนึ่ง
น้องชื่อดังแล้วคือแบบ
ก็โดดเด่นนะเออเดินมาแล้วบุ๊บ
สะดุดตาสะดุดตาเลยอ่ะ
ตาเลยเหรอ
หมายถึงน้องชื่อดัง
ใช่
อืม
แต่ใน
แต่
ใครอ่ะ
เรื่องไม่รู้ชื่ออะไร
เออในเรื่องไม่รู้ชื่ออะไร
ในเรื่องไม่รู้ชื่ออะไรที่เป็นอดีตของน้องอ่ะที่แบบแวบๆมาแบบ
อ๋อ อื ม
เหมือน
อ่ะก็เดี๋ยวเรา
ไปรอดูได้
ข่มขืน
ติดตาม
แวบแวบแวมแวมก็ติดตามกันอืม
เออก็น่าดูน่าดูอยู่
นะด
สองตัว support ที่เห็นก็จะเป็นแบบต้นน
ู
พี่ซานิเหร้อ
ำ
ต้นน้ำ
อ๋อพี่ต้นพี่ซันนี่พี่ต้น
พี่สานี
เอาทีละคนนี้
เอาพี่สานีก่อน
อ่ะสำหรับต้นน้ำนะ อ่ะพี่ซันนี่พี่ซันนี่ก็ผมมาด้วยความที่ก็เป็นพี่ซันนี่อ่ะ
อืม พิษณี
เออก็จะมีความแบบฉันก็รอดูนะพี่ซันนี่
ใส่ support น่ารัก
แล้วว่าเขาต้าเป็นตัวชงแน่นอนเบิ่งทรง
ใช
อืม
่
แล้ว
และฉันก็ไม่รู้ว่าในเรื่องอ่ะต้นน้ำกับดัดเดอร์จะเป็น
เออต้นน้ำกับดัน
อ่า
แค่เพื่อนเราเสริมหรือว่า
เดอร์ จะมีคู่หรือ
จะคู่กัน
จะคู่กับ
เอออุ้ย
เปล่า
เออหรือเปล่า
เขาอาจจะคู่กันก็ได้นะนัดเดอร์ต้นน้ำต้นน้ำนัดเดอร์
ไม่รู้แต่ฉันชอบนะการที่แบบเขาคุยเรื่องแผนกันสองคนในห้องอ่ะ
อืม
อืม
แล้วที่ต้นน้ำกับดัดเดอร์มาฟังอ่ะอ๋อเขาเปิดเพลง
มาเถียงคำว่า mission
เองในห้องฉันคิดว่าเป็น sound
เออเขาเปิดเพลงกันในห้องเออ เพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกอะได้ยิน
เออ
ได้
sound ที่เบาลง
เออฉันขำ
สร้าง moment เอง
moment เอง เพิ่งเขิม
ไม่ได้อ่านว่า mission อ่านว่าอะไรนะ
มิซิอุนมิ
มิซิอุน
มิซิออน
ซิอันมิสออนเลย
มิซิออน
<laughs> ได้หลายแบบเหลือเกินแต่เหมือนตัวเนื้อเรื่องคือพอมันทำเป็นเหมือน
มิซิออน
mission นิดนึงทำเหมือนเป็นแบบ มันจะกึ่ง comedy ก็ไม่ใช่แบบแต่ไม่รู้มันดูมีภารกิจให้ไปทำมากขึ้นแต่เราว่าเริ่มแรกอ่ะน่าจะเริ่มจากเรนจะไปจีบคนที่ชื่อ
เออ
อีกคนหนึ่งเออ
เปิ้ลไหม
อืม
เออ แล้วก็แบบ
แล้วทำไมถึงไปพัวพันกับพี่พายุวะ
อาจจะแกงก็ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วสรุป
อาจจะแกงก็ได้
mission 30ภายใน30 วันคือ
ไม่รู้ใคร
เราว่าเริ่มต้นด้วยกันจะไปจีบเปิ้ล
เปิ้ลเหรอ แต่ว่าบนกระดานมันใช้คำว่ายิม
เราว่าฮิมอ่ะหล่อเอามาแก้ที่หลัง
มาแก้ทีหลัง
ออกมาแก้
เปลี่ยนจาก
ใช่
ทีหลัง
แบบเป็นฮิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่มาแก้ทีหลัง
อืม
เพราะเนี่ยแบบ
เปลี่ยนจาก he เป็น
คือ
him เพราะว่าใช้ผิดคำ
ใช่ใช่ผิดแบบ subject object
คือเรื่องราวที่เกิด ขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างน้องเรนกับพี่พายุอ่ะมันเป็นเรื่องของความบังเอิญอ่ะ
อ่ะ
อืม
เออ
ทุกๆอย่างตั้งแต่เริ่มต้น
หรือเปล่า
เอาเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
พี่แค่ พี่แค่คิดว่าในแง่ของน้องเรนอ่ะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันอ่ะที่
เครียด ไม่ใช่ในกระดาษ
ใช่เขาไม่ให้โดมค่อยกิน
คุณผู้ชม
คุณผู้ชมขอโทษ
อะยังไง
ปวกมันต้องกินข้าวแล้วค่ะ
อะยังไงนะอะยังไงนะ
อ่ะฉันยกหลบฉันยกหลบ
อะยังไง
หมายถึงแบบเรื่องราวระหว่างน้องพายุกับพี่เรนไม่ใช่พี่เรนไม่ใช่
พี่พายุ
พี่พายุ
พี่พายุกับน้อง
พี่พายุกับน้องเรน
น้องเรน
เลน
เป็นเรื่องบังเอิญ
กูไม่ได้แดกกระดาษนะตะเกีย
หยิบขึ้นมา
เป็นเรื่องบังเอิญ
คือฝั่งน้องที่เรารู้คือเป็นบังเอิญตั้งแต่ teaser แรกที่แบบว่า
ที่รถเสีย
ที่รถเสียแล้วเหมือนแบบว่าพี่พายุก็เหมือนผ่านมาพอดีหรืออยู่ในเหตุการณ์นั้นพอดี
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างนั้น
แล้วก็เรื่องราวอุลหม่านก็ค่อยเกิดขึ้นหลังจากที่เขาแบบบังเอิญเจอกันบังเอิญเจอกันบังเอิญเจอกันจนพี่พายุคิดว่าน้องเรนอ่ะจะมาอ่อย
อืม
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าใน
teaser ปัจจุบัน
อืม
ที่วิ่งหนีในงานแข่งรถ
เออ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะ
อืม
ในตัว
อืม
Official Pilot อ่ะมันมีประโยคนึงที่น้องบอกว่าผม
จะจีบพี่
เอออะไรไหมใช่ใช่ใช่มุมนี้ปะ
ใช่
เออก็เหมือนจะใช่
มันคุ้นๆว่ามันจะมีประโยคอย่างนี้นะ
มันมีประโยคนี้
มันมีประโยคนี้จาก teaser ไง
เออ
เหมือนแบบเหมือนผมจะจีบพี่ให้ติดอะไรประมาณ
เอออะไร
อืม
นี้
อะไร
สักอย่าง
รอดูแล้วกัน
อย่างเงี้ยแต่ว่าพอใน Official Trailer มันเป็นการจีบเปิ้ลอะจีบผู้หญิงอีกคนนึงอะ
อ่า
อืม
ที่ตั้งใจจะจีบอะก็อาจจะเป็นคนละ situation กัน
เออ
ประมาณนั้น
ถ้านึกถึงชื่อเปิ้ลฉันนึกถึงหมูกระทะอีกแล้ว
เฮ้ยหมูกระทะไง
คุณเปิ้ลฉันยังไม่เคยกินเลยอะ
หิวแล้ว
เอาไงดีอะ
ก็ไปดิ
อ่ะรีบปิดเลย
อืม
รีปิดคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกนิดนึงก็เราก็สำหรับ
ใช่
พี่พระพาย
อืม
กับน้องสกาย
น้องสกายคู่นี้ก็
อืม
อันเนี้ย
น่ารักนะ
เกิดจากความตั้งใจของพี่สกายที่จะมาจีบ
มาจีบ พี่พาพาย
พี่พระพาย พี่พระพาย
<laughs> พี่สกายที่จะมาจีบน้องสกายแต่ว่า
น่าจะเจอกันครั้งแรกตอนงานแข่งรถปะ
คิดว่าใช
ในเดิม
ใช่่ก็คือเหมือนกับสำหรับน้องสกายก็แค่เรื่องแค่คืน one night stand แล้วจบไปแต่สำหรับพี่
อืม
เออ
พายรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วอ่ะมันชอบมัน
จริงจังจริงจัง
เหมือนเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเรื่องคืองานแข่งรถละมั้ง
เออ
อืม
แล้วคือเขามีความอิทธิพลไง
นั่นแหละ
มีอิทธิพลไงใช้อิทธิพลเข้าจีบไง
อืมอิทธิพลังกูล
อ่ะไปอีกหนึ่ง
อืม
นั่นแหละก็เลยทำให้แบบมาตามจีบแล้วสกายก็คงเป็นคนมีปมในใจอ่ะปมตัวของความรักปมของ
อ่า
อืม
กลุ่มพวกเนี้ยอาจจะพวกมาเฟียพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรักก็คงเป็นเรื่องหลอกลวงอีกต่อไป
อืม
อืม
อีดอกพูดเหมือนกับ
ดูมาแล้ว
เขียน
เออดู
พูดเหมือนเขียนเอง
ดูมาแล้ว
แต่
แล้ว
จะโหลด
พูดเหมือนเขียน
เขียน
ไม่ตรง
เอง
บท
ปรากฏ
ไม่ตรงเลย
พอพี่เมย์บอกไม่ตรงเรื่องกูเลยไม่ตรงใครเลย
ไม่ตรงเลย นั่นแหละก็ประมาณนี้
ก็ถือว่าคุ้มนะหยิบสองเล่มนิยายเข้ามารวบเป็นหนึ่ง
แล้วมาแบบขมวบ
เออ
ซีรีส์ให้ดู
อืม
มันไม่ใช่คู่รักคู่รองแต่มันเป็นสองคู่
แต่ว่าแสดงว่า แต่ว่าพี่คิดว่าฉันคิดว่าแสดงว่าตัวนิยายต้องเป็นจักรวาลเดียวกันอยู่แล้ว
คิดว่าแหละใช่
คิดว่าแหละ
อืม
แหละมั้ง
ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ
อืม
เธอคือหวานเย็น
อ่ะ
ใช่แล้วมันไปเพลงนั้นได้ยังไงนะ
ดับรัก
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ได้ร้องเพลง
นั่นแหละก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้
ใช่
ทุกคนเริ่มพฤหัสบดี
ที่18สิงหานี้
สิงหาคมนี้นะครับย้ำกันอีกครั้ง 5 ทุ่มทาง
ไปติดตามดู
GMM 25 นะครับแล้วก็ย้อนหลังตอนเที่ยงคืนทางมี
25
มีมาวาย
มา Y Official ใน
My Official YouTube
Official
YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมก็ติดตามทั้งตัวซีรีส์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ใช
แต่ฉันเป็นห่วงนะพอ
่
on air ทาง YouTube อะ แล้วมันมี
NC
อ๋
ฉาก
หรอ
โอ
NC ฉันเป็นห่วง้น
โอ้ย
อ
ะ
NC เขาก็ทำได้ YouTube อ่ะ
คือตัว GMM 25 ก็เป็น free platform ที่ค่อนข้าง limit เรื่อง
Strict
อืม
ฉากเรท
นิดหนึ่ง
แล้วพอมา YouTube อีกมันก็ติดอีก
ก็ปิดติดเหลือง
แต่มันก็คงมาพอเหมาะพอควรน่ะล่ะ
แต่ มัน แต่เราก็เห็นหลายๆเรื่องเขาก็เริ่มทำออกมาได้ก็คงจะมีแบบหลบมุมห
ติดเหลืองอะไรวะ
เออหลบนิดหลบหน่อย
ลบนิดหลบหน่อย
บางนิดบางหน่อย
อ๋อ
อ่า
เอออะไรอย่างนั้น
ก็รอ
ใช่
ใช่
ดูกันไปละกันอย่างไรก็ยังไงก็เอาเรื่องราวละกัน
อืม
ใช่
ฉากและฉาก
อืม
อืม
service ก็
อืม
ถือว่าเป็นกำไรถ้ามี
อ่า
ใช่
ก็เป็นกำไรไม่มีก็แค่เท่าตัว
ถ้าไม่มีก็เท่าทุน
ใช
ใช่
่
งั้นก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจเราสายเลือดวายด้วยนะครับเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญ
YouTube
YouTube เป็นกดกระดิ่ง
ปิ้งป่อง
จะได้รู้เพื่อนความสนุกสนานแบบนี้มาฝากเลยวันนี้ทั้ง4คนขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้กับคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาย